สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ตื่นเช้ามา เช้ามาตั้งใจว่าจะมาเก็บ น้ำส้มควันไม้ต่อนะครับ แต่พอมาถึง ก็เห็น ปล่อง นะครับ ปล่องควันมันไหม้ นี่ครับตอนนี้ปิดเตาแล้วนะครับ ท่อปล่องควันก็ต้องเอาออกเพราะว่าไฟมันไหม้นะครับ มาดูสภาพท่อปล่องควันมันไหม้ครับ มาถึงไฟลุกบึ้บ ไหม้หมดเลยนะครับ ก็เลยต้องรีบเอาออกแล้วกัน แล้วก็ดับ นี่ครับ น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้นะครับที่ได้ เนี่ย อันนั้นห้าลิตรนี่ประมาณสี่ลิตรครับ ประมาณ แปดเก้าลิตร ได้น้ำส้มควันไม้นะครับ ครั้งแรกนี่ครับที่ทำแล้ว เก็บน้ำส้มควันไม้ได้เยอะขนาดนี้ครับ ปกติจะได้สักขวดหนึ่ง ลิตรเดียวประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ ดับเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลูบให้มันเย็น หลายรอบมากเลยครับครั้งแรกเนี่ยลูบแล้วมันแห้งเลย นี่รอบที่หกนะครับ ครับวันนี้ จะมาเปิดเตากันนะครับผม ใช้เวลา ทั้งเผา ทั้งดับทั้งหมดนะครับ เผาสองวันสองวันสองคืน แล้วก็ดับใช้เวลาดับรูปดับกว่าจะเย็นนะครับสามวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้ จนถึงเมื่อวานวันศุกร์นะครับวันนี้วันเสาร์ จะมาเปิดเตากันนะครับ นะครับ สิ่งที่ได้ นะครับที่ในครั้งนี้นะครับ เตาครั้งนี้ผมมีเวลาได้ดูแลเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่าหยุดงานมาเจ็ดวัน ก็เลยได้ดู ดูแลทั้งหมดนะครับแต่ก็ มีข้อผิดพลาด มี มีทั้งข้อบกพร่องข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็มี ข้อดีอยู่นะครับคือ สิ่งที่ได้นะครับ ก็คือมีได้น้ำส้มควันไม้นะครับประมาณ แปดเก้า ลิตรนะครับ ครับ ครั้งแรกที่ทำ นะครับ แล้วก็มีข้อผิดพลาดที่ พบเจอนะครับคือตอนเช้า อีกวันหนึ่งคือวันวันที่ปิดนะครับ มันไม่ได้ปิด ปกตินะครับ มัน เตามันไหม้ไหม้ปล่องควันนะครับที่ผมทำ ไว้นะครับมันมีปล่องออกกับปล่องเข้าทางปล่องเข้าปล่องออกนี่ก็จะใส่ จะใส่ ท่อไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ปล่องควันนะครับ เพื่อจะลองเอา น้ำส้มควันไม้ พอเช้ามา มาถึงนี่ไฟลุกไหม้ ปล่องควันนะครับก็เลยต้องปิดเลยนะครับ แล้วเตาก็มีรอยร้าวด้านหน้าเลยนะครับ มีรอยร้าวด้านหน้า ไม่ทราบ ก็ไม่รู้ว่าด้านไหนจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆถ่าน เป็นถ่านหมดแล้ว เป็นถ่านหมดแล้วแต่ว่า จะเป็นขี้เถ้าเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับนี่แหละ คือจุดที่ผิดพลาดนะครับเพราะว่าช่วงเย็นวัน วันอังคารนะครับ ช่วงเย็นวันอังคารมันฝนตก ควันก็ยังปกติอยู่ผมก็เลยไม่ได้ปิดนะครับ กะว่าเช้าจะมาดู จะมาปิดเช้าจะมาดูแล้วปิดนะครับ แต่มาถึงก็ เห็น ต้องรีบปิดเพราะว่า ไฟไหม้ปล่องควัน นะครับและเตาก็มีรอยร้าวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม รอยเตา โอ้โห ไหม้หมดเลย นี่ครับผลงานของเตานี้นะครับ ส่วนมากมีแต่ฟืนเล็กนะครับ เปิดเตามาทีแรกก็ตกใจ เพราะว่าฟืนมันมีแต่ฟืนไม้เล็กๆคิดว่ามันจะไหม้หมดแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่า เอาไว้ข้างล่างเรียงไว้ด้านล่างนะครับมันก็เลยไม่มีผลอะไร มันยังไหม้เป็นถ่านดีอยู่นะครับเนี่ย เป็นถ่านดีมากเลย ที่แรกเปิดมาก็น่าผิดหวังนะครับ แต่พอขนถ่านออกมาก็ ดูถ่านไม้ฟืนเล็กๆนี่ไหม้ดี สวย นะเป็นถ่านสวย ดูครับ ยังเป็นถ่านดีเลยครับ เนื้อไม้ดีมากเลย นะครับ ฟังเสียง อันนี้ไม้บก อือหือ เนื้อแข็งมาก ครับเนื้อถ่าน สุดยอดเลย เนื้อแข็งมาก สวยมากครับ นี่ มันอุ่นๆก็ลดน้ำ เผื่อมันลุกนะครับตัวนี้เป็นเศษด้านใน ไม้เล็กไม้นี่ ก็ยังเป็นถ่านดีอยู่ครับ นี่ ไม้ท่อนใหญ่ด้านบนนะครับเป็นขี้เถ้าหน่อยนึง เห็นทีแรก ผิดหวังเลย พอขนออกมาถ่านเล็กไม้เล็ก ยังเป็นถ่านดี ก็รู้สึก ดีใจครับ ถือว่ายังประสบความสำเร็จอยู่ ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้และก็ถ่าน ยังดีอยู่นะครับดูสภาพเตา ดูสภาพเตาครับภายนอก ตอนมาปิดนี่มันร้าวนะครับร้าวมีรอยร้าวมันรั่ว นะครับดูข้างใน รอยร้าวมีทั้งข้างในและข้างนอก นะครับ เนี่ยร้าว ร้าวร้าวไปหมดเลย นะครับรอยร้าวของเตามากปากเตา ดีมันไม่พังลงมาก่อนนะครับ เช้าก่อนมาเห็นก่อนก็เลยรีบปิดนะครับ ร้าวไปหมดเลย เตานี้ เกิดความเสียหายกับเตามากเลยครับ น่าจะ เปิดเตาเดียวไม่พอ มันจะทำให้ภายในเตานี้มีความร้อนสูง นะครับ ดิน ดินที่ปั้นนะมัน รับ รับความร้อนไม่ได้ไม่ไหว นะครับ มันก็เลยเกิดรอยร้าว ร้าวไปทั่วเตาเลยครับ ดีนะไม่ทำให้ ถ่านเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ นี่แหละ ตรงปากเตานี่แหละ ร้าวมากที่สุดครับ ร้าวจนถึงภายนอก แต่ว่า เวลาลูบมันก็สนิท ลูบเตา เอาขี้โคลน ดินมาปิด มันก็เลยช่วยได้หน่อย ครับ ถือว่าเตานี้ประสบความสำเร็จอยู่ครับ โอเคครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ